ได้หอมหอม เอาเครื่องลงจ้ะบัดนี้ หอมลงไป เสียบปลาร้านัวปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่าละจ้ะ กับพี่เขา เราพี่น้องเอ้ยพุ่นปลาดกอะเปื่อยแล้ว
ตรง นัวข้นๆซะล่ะ
เออ เออ เออเป็นตาแซ่บคัก มันเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
ฮ้อนๆ
ยากับปุ่นไหมอืม อืม เป็นไง
สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ อยู่ในสวนสิไปหาเก็บผัก แม่น้องไอว่าสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นพะนะไปเก็บผักมาอั่น กินกับ ข้าวปุ้นก่อนเก็บบักทั่ว
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ อืมแม่น้องไอ้ว่าสิแจงข้าวปุ้นเลยมาเก็บบักทั่ว เก็บบักพริกพร้อม ไปเฮ็ดลูกโดด
เอาไปปลูกไว้เคียงข้านน้ำนี่เด้อย่ามนั่นนี่
บักพริก
เอาพันธุ์นี่ล่ะไปปลูก
พันธุ์ใด
พันธุ์พันธุ์นั่น นี่หยังล่ะหือของอีแม่
โอ้ของเพิ่นก็งามคือกัน
มัน แม่นบ่
ของป้า <laughs> ของป้าแม่น้องหมิว
กินน้ำป่าติ เออเราปลูกไว้ประจำติป่า
ยาม แม่นหน่วยงามหน่วยงามจังหยัง
ที่ ปลูกไว้คู่สาน่ะติคู่สา
ปลูกไว้สวนนั่นล่ะ
อืม จักแล้วว่าเอาไปปลูกไว้
แต่แม่น้องไผ่บ่ได้ปลูก ปลูกแล้วมันบ่งาม บ่ได้ใส่ปุ๋ย
ดิน
สิไปปลูกใหม่อยู่
<laughs> เอาไปปลูกหาซื้อกัน
เก็บไปกินกับอั่น แกงข้าวปุ้นคือสิแซ่บเนาะ
แซ่บตัวมันกรอบจังหยังเด้ หาเอาหน่วยใหญ่ หน่วยหวานหวาน เอาแล้วเราก็ไปเอาใบหูด เก็บบักพริกดิบไปเฮ็ดลูกโดดพร้อมตัว
เก็บผักขา
ผักขามื้อนั้นแล้วผักหลายอันหลายอย่าง
ผักขาไปกินกับ โอ้หลายอยู่นี่บักกัน โอ้ยมดแดงก็มีบัดนี้
เอาเก็บเอาอย่าบอกอย่าไปทางมันหมดแดง
มดแดง
อันนี้มาเอาใบหูด หูดนี่กินโอ้ย คุ้มค่าคักเด้ ตั้งแต่หลายปีแล้ว กินมาเรื่อยๆ
จะคุ้มบ่คุ้มดอก
บ่ได้ซื้อแหมคันซื้อเพิ่นก็เที่ยละห้าบาทก็มัดบ่ใหญ่เด้
ปลูกต้นเดียว
สิบบาทแม่น
เหลือเฟือ <laughs>
ซื้อมาพอปลูกไว้ตั้งแต่โดนๆตั้งแต่สมัยขุดสาใหม่ๆอืมจนว่าอั่นปลูกไว้ก็บ่
สองต้นเอง เก็บผักขา
บ่เฒ่าจักเที่ยมันดินดีแม่ตู้แนมปีเห็นแล้วบัดนี้สิได้ไปฝากกฐินน้อย ปีกล้วย <laughs> อยู่ในสวนเรานี่ล่ะ
ไปฝากน้องมะลิ
เอ่อทางนี้แม่น้องไผ่เก็บอันยอดผักขา
แฮงเก็บแฮงแตก
เอ้ยงามคักนั่นแหล้ว
แฮงเก็บแฮงงามผักขา
ผู้ลางคนเพิ่นเอาไปทอดใส่ไข่ ทอดใส่ไข่
บ่ผิดเด้นี่มาปลูกไว้ <laughs>
เก็บเอา ปลูกไว้ให้เรากินคือเก่าน่ะ
ยามใดสิมาอีกใกล้มาไป
ปลูกไว้ เราก็เก็บกินนี่ล่ะอยู่ในสวนเนี่ย เราอยู่ไกล
แฮ่งเก็บแฮ่งแตก
เออ
ผักข่า
ปาดดูเท่าใดหั้งป่ง เก็บเอาสีหลายๆเติบโลด มันก็สิได้
กินกับข้าวปุ้น
แม่นมันก็สิได้ป่งขึ้นอีก ผักขา
เออโอ้โฮ
ปาด ปาดดูเท่าใดหั้ง ป่งขึ้น
อึบอึบนานเรียบร้อย
ต้นนั้นเป็นไดต้นนี้หั้งยอดหลายคักนี่ โอ้ยผักขา หน้าฝนนี่ ป่งดีคักแต่ว่าหน้าแล้งก็ บ่ค่อยป่งปานใดดอก แต่ว่าหน้าฝนนี่บ่อึดกิน
เออ โอ้ เจ็บพี่น้อง
เพี้ยเบิ่งแหน่มีแต่ยอดงามๆอันนี้แม่ตู้ได้บักเขียบ นึงมันสุกคาต้นว่าหั้นแม่ตู้ปิดเอา สิไปฝากน้องมะลิ
โอ้คือได้หน่วยใหญ่แท้
น้องมะลิมักคักเด้บักเขียบนี่ <laughs> ผลไม้แนวอื่นบ่กินกินบักเขียบ
เด็กโบราณ <laughs>
<laughs> ยายคิดว่าเด็กน้อยโบราณเพิ่นน่ะน้องมะลิ <laughs> เออไปนี่พ่อไปเฮา
กินบักเขียบ กินบักเขียบ
อะ ทางนี้แม่น้องไอ้ย่างปลา ย่าง
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้ะ แม่น้อยสิย่างปลาดุก เฮ็ดอันแกงน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะ ย่างหอมๆก่อนจังสิตำจ้ะ จังสิหอมพุ่นนะ
ได้ผักมาหลายคักแล้วบ่อึดผัก
ย่างจ้ะ
อันนั้นน้ำใส่
เต็มกระตาน้อยพุ่นน่ะ แกงข้าวปุ้นผักหลายๆ โอ้ยตัวใหญ่คักแต่ปลาดุกมันเป็นตาแซ่บปุ่นอวดตัวซะแล้ว
ย่างจ้ะย่างให้มันหอมๆ กินก่อน ย่างค่อยไฟอ่อนๆจักหน่อย มันสุกก่อนจังสิเอาไปตำจ้ะ
นี่แม่ปอกบักเกษตรแจ้ ปอกไว้จั่งกินง่ายยามสิใส่ตักซ้อนส่วนใส่ส่วนใส่โลด
อ่า
ทางนี้แม่น้องไอ้คั่วปลาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็เตรียมเคียงไว้
เตรียมเครื่องไว้แล้วจ้ะ
ครบ ครบหมดทุกอย่างแล้ว
มะกรูด ข่าตะไคร้ ใช่ เครื่องแกงลงไปต้มจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้งหอมแดง <laughs> ครบเครื่องหอมจ้ะ
ทางนี้แม่น้องไผ่ซอย หั่น ถั่วไว้ถ้ากินกับข้าวปุ้น หั่นหลายๆเด้อแม่น้องไผ่
โรยเลย
แซ่บแท้ๆเด้ แกงข้าวปุ้น
หักกินกับก็ได้
ฮะ
หักหากินกับก็ได้
เจ้
เอาน้อยๆบ่
เออเอาหน่อยๆ
ว่า
<laughs> พี่พอ
ใส่หยังบ่ได้
เอาหน่อยๆก็นี่
น้ำเดือดแล้วจ้ะปลาลงบัดนี้ ปลาดุกลง โตสิตำมันแม่น้องไอ้ย่างเอาจ้ะอันนี้ ต้มใส่เครื่อง เอา
หม้อฟดเดือดๆปลาเปื่อยก่อนบัดนี้ หม้อกำลังฟดบัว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 แล้วบัดนี้ โอ้ยหอมห่วยๆแล้ว
ปลาดุก สุกแล้วพี่น้องอุ้ยหอมแล้วแม่น้องไอเสียไปตำจ้ะบัดนี้ มันจังสิหอมตำใส่เครื่องแกงจ้ะ
เอาบัดนี้
ตักเครื่องไปตำจ้ะ ปลาเขาก็สุกแล้วเด้พี่น้อง อืม น้องไอเท่าเครื่องมาก่อน
แม่น้องไผ่เท้าเครื่อง นี่แม่น้องไผ่แกะปลาออก แกะถึงเอาเอาเอาแต่เนื้อเนื้อมัน
ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ปลาดุกใหญ่
หอมจะได้ปลาดุกย่างเราจังว่า
ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง กำลังร้อนร้อน
ไปกำลังตำเชียง ตำเชียง ตำ ปุ่นแม่เราไปเก็บบักเขียบมา <laughs> ตาที
โสดมาแล้วพี่น้องมาเขียบ
โยดปาด
อ้อมสวนเฮาอยู่
บ่เห็นเนาะปาดมันอยู่ข้างในตัวแม่นตาตีกินกินได้เดี๋ยวนี้เลยนั่นแม่
หลายคักบักเขียบ กินได้ตัว
นั่นละเอาตาตีบ่ต้องเก็บไว้
มันสุกแล้ว สุกแล้ว กินได้เลย
แม่เป็นผู้ไปเลาะบักเขียบมา
โสดลง นี่ ตำปลาย่างจ้ะ สิได้หอมหอม เดี๋ยวกาแฟเดี๋ยว อ่ะเอาเครื่องลงจ้ะบัดนี้อ๋อ เครื่อง หอมๆลงไป แล้วแม่นไงเสียเดี๋ยวน้ำล้างครกจังหน่อยกันพี่น้อง ให้เละจังหน่อยกัน น้ำแสบนัวๆกันว่าน้ำล้างครก อืม อืม ลวกลงไป อืม ข้นดีคักมัน อืม หอมจ้ะ
อ้าวต้องเป็นตาแซ่บคักแต่ฟดบัวบัวบัวแล้วบัดนี้เดี๋ยวแม่น้องไอ้สิปรุงเด้อบัดนั้น มือปรุงแล้วบัดนี้
เกลือจ้ะ ผงนัว เอา ปลาแดกเสียบปลาร้านัวปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่าละจ้ะ ถ้าพี่เขากระปุกบ่ได้ ให้หลายจักหน่อยสินัวนัว แกงข้าวปุ้น เอาเด้อจ้ะ ปลา ส่วนนี้ก็ พอแล้ว
โอ้ย
มันก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ
แดง้องตรงนัวข้นๆซะแล้ว
ยพุ่นน่ะปลาดุกก็เปื่อยแล้วโอ้ แม่น้องไอ้สิซิมจ้าบัดนี้ น้ำยาปลาเด้อจ้ามื้อนี้มื้อนี้บ่เฮ็ดกะทิ แซ่บแล้วจ้ะ เห็นมันไอ้สิใส่ผักบัดนี้
ใส่ผักหอมครบเครื่องหมดซุอย่างแล้วบัดนี้ แม่น้องไอซิมเบิ่งแซ่บแล้ว ปรุงซั่นตั่วเราบัดนี้ แซ่บแล้ว เราปรุงไปกินบัดนี้เรา
โอ้ โอ้โอ้พี่น้องพี่น้อง <laughs> หม้อใหญ่เลยบัดนี้มือเป็นตาแซ่บคักอืม นะ มาเด้อจ้าบัดนี้ มากินข้าวปุ้นนำกัน ข้าวปุ้นเฮาถาดใหญ่หนึ่งผักกะถาดใหญ่จ้ะ เอาต้อนรับแม่น้องไผ่พะนะมื้อนี้ นี่น้ำยาเฮา น้ำยาปลาจ้ะน้ำยาปลาดุก ปลาบักเขียบสุกแม่พี่น้อง ตาตีกันว่า <laughs> คัก เด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ จิ้มมันกันนะแม่น้องไผ่โอ้ย
บ่ได้กินโดนจ้ะ เอากันนะ มื้อนี้สิเบิ้ลหลายจานอยู่คิดว่า
อืม เบิ่นก็เบิ่นตัว
อืม
อ่ามันเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
ฮ้อนๆพี่น้อง
จานข้าวปุ้นไหมอืม ปุ้น
โอ้ยเลือดน้ำลายก่อนแล้ว
อืม
น้ำเย็น มาเด้อ
อืม
น้ำเย็น ข้าวหลามา
อืม
เป็นไง
หาหมอเบิด
กินยามใดก็แซ่บจ้ะข้าวปุ้น ตามมา
เห็น ดูช่องว่างว่ามัน
<laughs> ไปรุ่นไปเลาะน้ำ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับสารบ้านหน่อยถ้าไปรอน้ำรอทงอยู่ก็เลย มาสาเนี่ยก็เลยหมูไม่ต้องไฟเป็นอะไรเห็ด ในอยู่ในกินถ่า
ขาดบ่ล่ะไปเลาะ
อันบ่ขาดดอกแต่ว่า
เอาให้พ่ออีกนะ
แต่ว่ามันนั่นนั่น
เอาเข่าหั่นนะ
ไป บริหารจัดการน้ำห้องใดบ่มีน้ำก็ไป ใส่นั่นดูดใส่เอา ใส่ยาง
สวยมากจริงมาเด้อจ้ะ
สวยตั้งแต่
สดข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุก
โอ้หัวมือห่วย
มันอยู่สวนนะ
ใส่ส่วนมาที มาไปก่อนบัดนี้
พี่น้องมาเด้อแม่น้องนุ่น
เด้อน้องมิว
สิกลับไป
ป้า
ไปพาไปหาหน่อไม้อยู่
บ่ได้กลับง่ายดอกว่าติ
โดนเติบอยู่
แม่ได้การ
เอามีตัว
เนี่ยนะเดี๋ยวสวยนี่
อืมถ้วย
มาจะติวพอแล้ว
อยู่หน่อยให้ตีไง เอาอีกวะ
พอ นี่ก็
อยู่หน่อยเห็นตัวใหญ่ไปหยิบไปสองโลด
เมื่อคืนเขาเจ้าก็โทรมาหา
มาเด้อ
พากันก้อยเนื้อพะนะ
เคยกินน้ำกันเลย
โอ้
อยู่บ้านผู้ซอย เพิ่นพากันไปขายยาง
อืม
เลยว่าบ่าวแอได้จักบาทละ
ตัวดีใจนะหมู่เพิ่นมียางอยู่ดอกพี่น้อง
ไปขายน้ำมูอยู่สิ
ยางมันขึ้นได้ราคา
ท่วมเนาะจะว่าบ่
แม่น
บางหันเพิ่นแม่นมันเนาะ
บ่
ให้เพิ่นได้นะ
บ่แม่นแต่ท่วมหรอกมันมันแม่นแปดสิบปีบ่ก็ได้ยินราคาว่ามันขึ้น
บางหันเพิ่นแม่นม่วนขายมันเนาะจะว่าบ่ ผู้ใดขายมันท่วมบัดหมาน
มันก็เตรียมไปขายมันสิ
ผักผักหลายๆ
แซ่บครับ ผักกะหลาย ข้าวปุ้นมาใส่ยักสองติวในประตู
เอานี่พักสิ
หอม
ข้างในมัน
อืม
มันไปลุกมาจากตอนกันนะ
อืม
มันจังบ่
ลูกเด็ก
ไม่ต้องหอม
บ่มาคืออั่นผู้ดนปีนั้นแน่เนาะ
อืม
สิได้ไล่ปลาน้ำทางไหม
น้ำ
อืม ทางโน้นก็สิได้ห้อง
ปีนี้ บ่แล้งเนาะน้ำมาตลอด
มาตลอดแต่ว่าหั้งบ่รวด
แต่บัดแต่หัวปีนั้นบ่มี
ส่ำนี้ก็พอดีแล้ว ส่ำนี้ก็ดีแล้ว
แล้งอยู่เป็นหกเดือน จนว่าต้นไม้ตายหมด พอได้มาเนาะมันก็มาตลอด
ได้ไปแม่ตอน ได้แล้ว
แต่แล้ว มันก็จะได้เป็นผักขา
กินยำได้ก็แซ่บยำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้น ยังบ่ได้ยำยากเนาะ เหงาเหงาเลย
มันมีบักขาถึงในสวนสิ
อ๋อค่ะ
หึ
เจผักขาไหม
แม่บ่กินแต่ว่าถามหาเฮ็ดหยัง
บ่อยู่สวนสูงสินะ
บ่มี
ถามหา
อ๋อ
บ่ถามหาอยู่บ้านคน
อยู่เมืองเลยบ่ทันได้ปลูก
ก็บ่ได้ยินว่าผักขาจักเสีย
บ่
อืม ผักเน่า
บ่มี
เอามักกินเตียง
มันเสียก็แกง บ่ได้ ใส่ผักสะแงะ
ก็บ่ใส่ผักขาติ
บ่เห็นว่าผักขาเสีย
เดี๋ยวใส่ผักขะแยะ
บ่ไปปลูก
ข้าวเบียร์เพิ่นก็บ่ใส่จ้ะทางพุ่น
อืม
มันมีใส่ดอก
แซ่บคัก
บ่แม่นหมู่น้องชายจังมักใส่ข้าวเบียร์
บ่คือทางเฮาเดียวติ
แต่ว่าแกงหน่อไม้ไร่นี่แซ่บแซ่บ
โอ้ยก็ของแซ่บ
น้ำมันเลยมันแซ่บแต่เก่า
ขอบคุณเอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบ้าแอดูลำโพงมื้อนี้ข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุกถือว่าผ่านครับแซ่บครับพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า